โอ้ย น้อง ลง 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 อย่าขึ้นไปบนตู้ลำโพง เดี๋ยวอีพลัด ลูกเคย ลง ลง น้อยอะ ออกกูมั่งแหละ ออก ไอ้เท่งก็เต็ดแกตายโหงกันแหละ เอาว่ามึงก็ออก กูชอบเด้กับมึง วันก่อนเห็นไหมที่ว่าเรา ใช่ ที่ว่าเราตอกไข่เป็ดกันที่วัดข้างบ้านเรา แค่น้อยแค่วัดนั้น ไอ้วัดไอ้ไรแล้ว กูจำไม่ได้แล้ว วัดไอ้ไรข้างบ้านเรา ข้างบ้านมึง เออ แต่ยังงานนะเท่ง โอ้ ตอกกันแค่วัด เออ ถึงตอกไข่เป็ด ถึงแต่ว่าพอคืนนั้นกูตอกถึงแพ้ แพ้ 20 เหลือหน่วย ถึงพอรุ่งเช้ากูเดินในคลองง่าย ใช่กูแก้แค้น ไปถึงพบหินหน่วยเหมือนไข่เป็ดเลย กูกะว่าวันนี้ต้องหน้าแหมน พาเด็กสองคนให้ถือถุงไว้ใส่ พอไปถึงตอกบังเอิญไอ้บ่าวอันก็พบหินมากัน ว่าตอกกันไขว่ทั้งงานเลย โอ้ มันปังกูปัง มันปังกูปัง อยากรู้สึกไปโยแกพัทลุงแล้ว ตอกกัน เออ ใส่ชุดตอกพลางเดินพลาง ไม่เรานั่งตอกเหมือนรถกระบะ แม่ค้าไข่เป็ดคลานออกมา โอ้เอ โอ้เอ จากร้าน ร้านน้อย ร้านที่ในวัดข้างบ้านเราวะเนี่ย คลานออกมาเอากาดไข่เป็ด เห็นว่าสูไปอยู่พัทลุงแล้ว ฮะ เห็นว่าสูไปอยู่พัทลุงแล้ว อ๋อ กูว่างั้นเหรอ เดี๋ยว เออ ออกอยากครันกันโลกไอ้เปรตนี่ แล้วปี้ครัน เนี่ยเบอร์แล้วงาหวย เนี่ยเบอร์ ไอ้คำว่าหวยอย่าไปเชื่อ มึงเชื่อกู คนเราถ้าหมกมุ่นอยู่กับหวย หมกมุ่นกับเบอร์แล้วเสียหาย เบอร์อันถ้าภาษากลางหรือว่าภาษาที่ถูกต้องก็เรียกหวย เออ แต่มึงอย่าลืมว่าไอ้คำว่าหวยนี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย ศูนย์รวมแห่งความฉิบหายเพื่อ อ๋อ มึงลองสะกดแลหน่อย หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์ หวย ถึงหอหีบมึงรู้ไหมมาจากไหน หอหีบมาจากคำว่าหายนะ นั่น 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 แปลว่าบ่อเกิดแห่งความฉิบหาย วอแหวน วินาศ ไอ้อันก็พัง เออ ยอยักษ์ ยับเยิน รวมกันแล้วเนียนแจ๊กๆ เออ แต่ถึงมึงไปซื้อพรือหวย อ๋อ จริงนะ คำพูดยังเตมา ยังเป็น ยกตัวอย่างว่าตำรวจ ตอเต่า สระงำ รอเรือ วอแหวน จอจาน ตอเต่าไอ้ไร ตอเต่าคือการตรวจตรา สระงำ อำนาจ วอแหวน วินัย ร เรือ ร เรือ ระเบียบ ร เรือ ก่อน ว แหวนนั่น จ จาน พิจารณา โอ้ อันคำพูดยังที่มาเป็น เหมือนตีนนะ เท่ง ตีน คำว่าตีน
คำว่าตีน ต เต่า
ต เต่าอะไร
ต เต่า เตะ
โอ้ แต่ถึงสระอี สระอี ถีบ แต่ น หนู
ยืนเลยลูก
โอ้ จริง คำพูดยังที่มาเป็น กูได้รู้แล้ว จริงนี่กูเพิ่งเข้าใจว่าตดไซอันได้เหม็น อะไรก็คำว่าตด กูรู้แล้วว่าไซอันได้เหม็น ไซ มึงลองสะกดแล ต ด ตด แล้วเหม็นพรือ แล้วมึงแล ต ก็ว่าเหม็นนี่ตายอยู่แล้ว ถึงบวก ด เข้าไปแล้วไม่เหม็นพรือ
อ๋อ จริง โอ้ย หนุ่มจัง
ออก กูถ้าครูไม่หยิกออกแต่ตอนโรงเรียนชั้น 2 ป่านนี้รวยแล้ว
แต่ไซอันครูหยิกออก
เรียนแม่กงกันแหละเท่ง วันนั้นก็ครูสอนแหละ ส ง อะไรนักเรียน เด็กว่าสง ว ง วง ค ง คง ย ง ยง พอถามมาเตะกู ด ง อะไร กูว่าไข่พับ <laughs>
แล้วไซตอบมัน
แล้วครูถามมันล่ะ กันมันออกำพร้าไปแล้วป่านนั้น ครูยันกู เด็กเปรตลามกเหลือเกิน หนังสือก็อ่านไม่ออก เลขก็นับได้แค่ 1 ถึง 10 นับเลขได้แค่ 1 ถึง 10 โตขึ้นมาเธอจะทำอะไร กูว่าเป็นกรรมการมวย ใช่แล้ว กรรมการมวยเคยว่านับถึง 100 สักคนหนึ่ง นับถึง 10 ก็หยิกเพื่อนลงแล้ว ของตัวเองนับไม่ถึงแล้วนี่ ด่ากูครู หนังสือก็อ่านไม่ออกว่ะ กูว่าครูก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว ไหนคำไหนที่ครูอ่านไม่ออก กูว่าต่อเดี๋ยวกูเขียน ถ้าครูอ่านออกกูยอมออกจากโรงเรียน แต่ถ้าครูอ่านไม่ออก โรงเรียนนี้กูเอา วัก กูเขียนครูใหญ่พอมาถึงร่ำเลย กูหยิกนะ ไซพอมาถึงอ่านไม่ออก กูว่าไป
แล้วมึงเขียนพรือ
กูเขียนว่าอ่านไม่ออกก็เลย เหลือเชื่อโรงเรียนนั้นกูเอาล่ามวัวพ้น
แลแกมเปรต กับครูบาอาจารย์แกล้งเนี่ยแกมได้อยู่พันนี้เพราะไร นี่วันนี้ไซแกได้มานั่งเบลออยู่เนี่ย
รบกับเมีย รบกับเมียแล้ว เออ เรื่องไร ใจตันตั้งชื่อเรื่องที่นี่กูมาเรื่อง
จอยไปเก๊กจอยหัวยามึงอะ แม่ปอมมึงเห็นกับแม่กูแกเก๊ก ก็ปอมไม่กลัวบาป บาปเตือรุ่นน้อง ปอมรุ่นน้องมึง เออ ไหนรุ่นน้องเพื่อ ไม่รุ่นน้องเพื่อ กูทุ่มนมตั้งนานแต่แกยังดูดอยู่เลย <laughs> มันเก๊กตายพ้นนะ ไอ้ประจาน กูเปลี่ยนชื่อไหม เปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ประจาน อันพอมาแต่ประจานกูตาย <laughs> กูทุ่มตั้งนานแต่แกยังกินอยู่เลยหนุ่มแม่ เฮ้ย แม่มันทำไรบ้างเนี่ย ขายของ รู้จักทำงานดูเมียตู้ ขายดี ขายหมดแล้ว เหลือแต่ตู้เย็นเนี่ย โทรทัศน์ขายแล้ว กูจะซื้อรถให้สักคัน เราพุทธชาติเปรต ซื้อรถไอ้ได้ ราคา 3,500 สตาร์ทเท่าราคาตัวติด เพราะว่าเจ้ากูยกขึ้นถึงตารถ พอจะอาบน้ำ อาบน้ำกินข้าว กินข้าวเสร็จ ทำงานหลานได้เที่ยวดูเล่น พอเบื่อเที่ยง คนนี้อาบน้ำสตาร์ทรถ สตาร์ทรถ พอเหงื่อแตกอาบน้ำ อาบน้ำแล้วกินข้าว พอวันเย็นก็แบบนั้นเนี่ย แล้วว่าได้แก้ไม่รถไม่ เราซื้อมาใช้ ซื้อมาสตาร์ทให้กินข้าวได้นี่ ไป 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 ไปกลับบ้าน ไป ไป โอ้ ไม่ใช่ยังตังค์สักบาทแล้วนู้ ไป ใจกา ไอ้ไรแกต้องเสียตังค์ในลาวแกเห็นไม่พอ ค่าไฟ 8,000 ค่าไฟ 8,000 จ่ายแล้วยังคอปิ้งถึงลามไปติดปลาเปล่า นู่นเสาหักแล้วนู่น เสาตรงไหน เสาหน้าบ้าน แม่มถอยรถคันเบนซ์ชนเอา ไม้ปลวกกินนี่ ออกไป แม่มไม่ช่วยออกเลยไอ้เปรต
ถอยรถคันเบนซ์ <laughs> ปลวกแดกเสาอย่างอีโบเลย <laughs> ยังเปรต
เนี่ยนะ เนี่ยแก กูเจียงว่าเอาดวงนั่น
เปรตแล้ว แรงเลยอีควัน อีควัน ปี้ไต
ดอนนักหน้าก็เปือน มึงก็เหมือนแหละ ปี้สุดๆ ในประเทศไทย ไอ้เลื่อยทองไม่ได้ ตอนกันเล็กแต่อีเต็ง อีเต็ง คนปี้ได้ไม่รู้เหมือนเข้ เข้ไม่ต้องเข้แล้วเนี่ย ปลายหางอยู่ นั่น ปลายหางอยู่ ตรงนี้นู่นปลายหาง นู่น ไป ไประวังนะ ปลายหางอีแทงออกก่อน เห็นว่าเปื้อนเหมือนเข้ มันหัวอยู่เหมือนปาบน้ำ ปาบน้ำไม่มึง ปาบน้ำเนี่ย ใบมันอยู่นี่ มันยกกูป่องขนหัวทุกที ไม่รู้ขนหัวไหนของไอ้แก้ว หาได้ผลไหมนายยอดทอง เออ ฉันว่าเราเดินทางไปขอโดยวิธีอื่นเถิด ไม่ครับ อันนี้เราไปแบบศิลปิน แล้วถ้าเราไปขอโดยไม่มีสิ่งแลกเปลี่ยนไม่เคยให้ เราขอแบบเพลงไทยเดิมก็ได้ ยกตัวอย่างกับบ้านท่าส้ม โฮโอยะ โฮโอยะ โฮยะ โอ โอ โอยะ โอยะ ขอ โอยะ โอย เออ เดียวครับ เฮ้ย กูเปล่ากันออกไม่คล่อง กูไม่เคยจัด เฮ้ย เออ เอย เออ เออ เอย เออ